สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Journey Dev และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับคิวจากช่อง Journey Dev ที่จะพาทุกคนมารู้จักกับตัวช่วยในการทำงาน เพื่อวางแผนในการทำงาน และพัฒนาระบบของตัวเอง วันนี้เรามีการทำแอปพลิเคชันขึ้นมา 1 แอป เพื่อนำมาแจกทุกคนในช่องของเรา ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำการแจ้งเตือนผ่าน LINE Notify ของ LINE ได้ ในส่วนนี้ทุกคนเพียงแค่ไปสร้างโทเค็นของ LINE Notify ก็สามารถใช้แอปนี้ได้ฟรีแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอทั้งมือถือแล้วก็ iPad ของเราขึ้นมา เพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะ หลังจากเราเข้ามาในแอปแล้ว ให้ทำการล็อกอินด้วยบัญชี Google ของเราหรืออีเมลใดก็ได้ เดี๋ยวเราขอพิมพ์อีเมลของเรา จากนั้นกด continue ก็เข้าสู่ระบบ ระบบจะถามหา PIN 5 ตัว จากนั้นก็ทุกคนสังเกตที่อีเมลของตัวเอง ที่อีเมลก็จะมีรหัส 5 ตัวส่งเข้ามานำรหัสนั้นมาล็อกอิน 9265 หลังจากกรอกแล้วให้ทุกคนกด Sign in เมื่อทุกคนเข้าสู่ระบบแล้วจะพบกับหน้าตาที่ขึ้นอยู่ และให้กดที่เพิ่มโทเค็นแจ้งเตือน จากนั้นตั้งชื่อและนำรหัสโทเค็นที่ได้มากรอกไว้ตรงนี้ แล้วกด Submit ในส่วนนี้เราทำการเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการส่งข้อความในรูปแบบที่ 1 ที่เป็นข้อความอย่างเดียวไม่รวมรูป ตั้งหัวข้อ เลือกโทเค็นประวัติคนไข้ของเรา จากนั้นกด Submit สังเกตจากจอข้างๆ ก็จะขึ้นการแจ้งเตือนประวัติคนไข้มาเป็นหัวข้อเป็นรายละเอียด เป็นแจ้งเตือนอยู่ด้านข้าง ในการแจ้งเตือนรูปแบบภาพก็จะเหมือนกับการแจ้งเตือนแบบข้อความที่เราเพิ่งแจ้งเตือนไปเมื่อกี้ แต่ว่าจะมีภาพติดไปด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ description ได้เลยว่าเข้ากลุ่มของเรา มันจะมีลิงก์กลุ่มอยู่ข้างล่าง ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับวันนี้ที่เรามาแนะนำแอปดีๆที่เราทำให้ทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะทุกคน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Journey Dev แล้วพบกับคิวจาก Journey Dev ได้ใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย